บทอาขยานบทหลัก แมวเหมียว ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ผู้แต่ง นายทัด เปรียญ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างปราดเปรียว เป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียว เดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย